เครื่องบินตก
เครื่องบินตกโอ้ยที่นี่ที่ไหนเฮ้ยภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไอสัตว์เสียงเจอย่างดังเลย
เรื่อง การเอาตัวรอดนั้นก็คือ
How to not die
วิธีไม่ตาย
วีทำไม่ตาย แล้วไงอ่ะเอาไม่เห็นมีหน้าต่อไปเลย
คู่มือ
มือส้นตีนนี่
เฮียกูมันต้นตีน ไฟโดนแล้วเจ็บโอ้ยไฟรอดรอดรอดกูก็ดูไฟเป็นแค่พ็อปไอ้เหี้ยไม่มี
คู่มือส้นตีนนี่
damage ด้วยวะ
โอ้ไฟโอ้
ไฟ
โอ
ไฟ้ไฟ
โอ้ แม่งเล่นแมงกะพรุนอ้อ
อ้า
แมงกะพรุน
เสียงพี่เจโคตรดังเลยไม่ได้เบา
โอ้ย เออเสียงเจแม่งดังจริงเอาเดี๋ยวแมงกะพรุนติดพิษด้วยเหรอไอ้วิธีไอ้นี่
ว่าตายหาแน่นอน
ฆ่าเชื้อเบื้องต้นเราต้องลงน้ำทะเลเว้ย
บ้านไหนสอนมึงมาวะ
บ้านไหนสอน
ใช้ เราต้องใช้น้ำทะเลเพื่อล้างพิษเว้ยฮะ
เอ๊ะมันมีแบคทีเรีย พยาธิเข้าตูด
อ๋อเราต้องไปตรงนู้นใช่ไหมไอ้ตรงจุดสูงสุดตรงนู้นวะ
เรานะพี่เราลองไปข้างบนต้องปีนขึ้นข้างบ้นนะพี่มันมีนี่ด้วยพี่มันมีอะไรมะพร้าวพี่มะพร้าวน้ำหอมพี่
ได
มะพร้าว
เออมะพร้าว
ลง
ไม่มีมะพร้าวต้นกูไม่มีมะพร้าว
เฮ้ยไป
ไอ้ยังไม่ปิดเป็นจิ้งจกเลยสัตว์
พี่ชายไอ้ปลา
เอาสมัยผม
ไอ้เจตก
จับมือไว้ จับมือไว้พี่จับมือผม
ไอ้นี่กบ
จับมือผม
ขึ้นมาแล้ว
โอเคขึ้นมา คลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้างแล้วกดไปอยู่ คลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้าง
ไอ้อมขึ้นไม่ได้ ตกตายปะ
พักนะขอดู
ตกไปตายปะ
อะไร
ปืนก่อน
ที่ขวาที่ขวา
โอ้
เฮ้ยตายตายตายมันตายตายตายนะอ่ะ
ไอ้อม อ้าวไม่ตายเหรอ
เอาไม่ตายเออ
ไอ้เจ เมื่อกู โอ้ย
โดดมาโดดมาโดดมา
มาเร็วพี่โอมลงมาพี่ลงมา
เอานี้ไป
เอ้า
อ้าว
มาพี่โอมลงมา
โอ้ยโอมมึงโยนไปทำเหี้ยตรงนู้นนะ ฮึบ
มีใครหิวข้าวไหมอ่ะผมมีซีเรียลอยู่เต็มเลย
เฮ้ย
ยังไม่หิวอ่ะตอนนี้ต้องการยามากกว่าข้าวอีกอ่ะ
เมื่อไรพี่ขโมยซีเรียลจากหลังปื้มมาแล้ว
ข้าวเหรอ อันนี้เอาขโมยเลยขโมยเลย
พี่ขอหน่อยขอเสบียง
เออไม่ขโมยได้จริงว่ะเอานี่ไงกูขโมยมา
ขโมยพี่อ่ะ
เว้ย
แล้ว
แบบพี่ต้องปีนขึ้นไป
เว้ย
ถ้าไม่กินซีเรียลอะไรนี่นะพี่ไอตัวไอ ซึมน่าจะเพิ่มนะพี่
กินแล้วมีพลัง
กินแล้วมีพลัง
เราน่าจะต้องไปไหนวะข้างบนขึ้นได้เหรอขึ้นไหวเหรอ
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
ขึ้นได้พี่มี stamina
รับด้วยรับ
แป๊บแป๊บแป๊บรอก่อนรอก่อน
กูไม่มี
รอก่อนรอก่อน
ขึ้นมา
ขึ้นมา
กินซีเรียลพี่
ให้กูกินเลย
ไอ้อม แดกซีเรียลแดกซีเรียลแดกซีเรียลเพิ่มกันเพิ่ม
กินซีเรียลมีพลัง กินแล้วมีพลัง
พลัง
ขึ้นมา
จับมือพี่จับมือพี่จับมือมาจับมือ
สามัคคี
กินแล้วกูดีด
เฮ้ย
กินแล้วมีพลัง
กินแบบ กินแล้วมีพลัง
พี่ลง
ไอ้อม
ให้ข้าวมันทำไม
ไปด้วยไปด้วยลงด้วย
ใครเขาใช้การไอ้เหี้ยคู่มือ
มา speedrun speedrun sure
กูว่าเราต้องหาอาหารก่อน
แล้วปื้มไปไหนแล้วอ่ะ
ปื้มหาย
ก็
ปื้ม
ต้นมะพร้าว
ปื้ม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 อยู่ไหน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 
ถามพ่อมึงดู
กูเห็นแล้วโอ้โหไม่ไปโคตรไกลไปคนเดียวเลยเนี่ยไม่รอพวกกูเลยไอ้สัตว์
แม่ง
เฮ้ยมีอะไร
เฮ้ยไอ้เกม
ตรง
อะลงแคนนอน
รับ
นี้มีพี่ลองยิงนี้ด้วยนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้นะ
ไกลเกินไกลเกินเอ้ยไกลสุดคือตรงนี้
ลองดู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 
เฮ้ยโอมอย่าบังไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายด้วยโอมเดี๋ยวหัวมันเป็นรูด้วย
นั่นคืออะไรอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อเป็นเชือกเป็นเชือกให้ปีน
อะไรเนี่ย
อ๋อพอยิงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเชือกโรยลงมาอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมีเบอร์รี่ให้กินตรงเนี้ย
เออ
เฮ้ยอ๋อนี่ไงอ๋อแล้วก็สามารถไอ้ได้อย่างนี้โอ้ย
ไอเดี๋ยวโอมแดกได้ปะมึงลองแดกดูดิ
ยอดเลยอ่ะ
แดกแล้ว
ขึ้นมาได้
โอ้ยสะดวกสบายดีนี่หว่า
เดี๋ยวตัวม่วงกูโยนทิ้งเลยไอ้เหี้ย
แล้วก็เนี่ยเราก็โดดนี้แหละโดดนี้ด้วย
เย้
เย้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยปีนเขาพี่ปีนเขาได้ปะ
แป๊บแป๊บแป๊บ stamina ไม่พอ
ทางปีนนี่ทางปีน
มีแต่หอก
แป๊บแป๊บแป๊บงั้นกูแดก energy drink เลยสัตว์
โอ้ย bandage อะไรอ่ะเอา bandage อีกเหรอต้องไปเก็บกระเป๋า
โอ้ยโอ้โหแดกแล้ววิ่งไวแดกแล้ววิ่งไวสัตว์แดกแล้ววิ่งไว
เฮ้ย
bandage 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 เอา
ไอ้นี่ไอ้เนี่ยไอ้ที่
bandage เก็บ
ไอ้ที่จับอ่ะ
ตั้ง
แม่ง
ที่เหยียบอะที่เหยียบอะ
เออที่จับเดี๋ยวผมเก็บใส่เป๋า
เอ้า ไอสัตว์ง่วง
มึงยี่ห้อไหนเนี่ยแดก
นิ่ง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 
energy drink แล้วง่วง
แม่งโคตร
นิ่ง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 พี่เกมนิ่งนิ่งจะเก็บของจะเก็บของจะเก็บของข้างหลังพี่
อ๋อเก็บของข้างหลัง
นิ่งนิ่งเก็บของข้างหลังพี่
แล้วหันหนีเลย
ไม่เลย
ฉันก็เป็นมนุษย์ฉันรักฉั
ฉันหิวเป็น ฉันหิวเป็น
นหิวเป็น ใครอยากกินใครอยากกินใครอยากกิน
ไอ้พวกกูมาที่เดิมไอ้ภาพเดิมเลยเอ้ยมา
ใครอยากกินใครอยากกิน
กิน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 
น่ะ
จับมืออยู่
สวยสวยไอ้เจ
พี่เจพี่เจพี่เจไปไหนพี่เจไปไหนพี่เจไปไหนพี่เจพี่เจพี่เจ
ไอ้เจ ไอ้เจ
เย้
รอพี่เจรอข้างพี่เจรอข้างเดี๋ยว พี่เจผมเชื่อไปพี่เจผมเชื่อไป
เสียงมัน
มาเร็วมาเร็วมา
ปึ๊บ
อ้าว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสวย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 ไอ้เจเจ
โอเค เจไปเชือกพี่เจไปเชือก
ไอ้เจ
กดสตาร์ทแล้วกดซ้ายพี่
ไอ้เจ
มาเจ
ไอ้เจ
มาเจ
ไอ้เจ
มันไม่ยอมจับให้
ปีนมัน
ผมปีนขึ้นมาแล้วพวกพี่ช่วยอยู่ไหนกันเนี่ย
แป๊บนึง
ว้าย
เกมสั่งทิ้งพวกนี้เหรอ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ขึ้นมา เว้ย เว้ย
เฮ้ย
ไอ้เจ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
เอาเจ ไอ้เจตาย
ตายวะน่ะ อะไรวะน่ะ
ไอ้เจตาย
โอ้ยกูถามจริง ใครมีอาหารบ้างใครมีอาหารบ้างวะ
ไม่มีเลย
สมิน่าใครมีตั้มไหมใครมีตั้มไหมใครมีไอ้เนี่ยไอ้
ไม่มี
สมิน่าเยอะสุดอะเฮ้ยอุ้ยมันหิวอะพี่ผมไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
กูช่างแม่งมีพิษช่างเอ้าไม่มี
ตอนนี้ผมต้องกินอะพี่
ไอ้กินเลยกินได้อันนี้กินได้
พิษว่ะ เอ้าไม่มีพิษว่ะไอ้เหี้ยมีพิษ
ไม่ม
มี
ี
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะตาย เกือบตายไอ้เหี้ย
ระวังตกนะระวังตกนะไปดีๆ
ไอ้เข่านี้ก็เป็นเท่าไหร่เลยวะ
พี่เจพี่เจพี่เจไปไหนพี่เจไปไหนพี่เจไปไหนพี่เจพี่เจ
ไอ้เจ
เจ
ไอ้เจ
มาเจ
ไอ้เจ
เฮ้ยไม่ตาย
เอาเจ
ไอ้เข่านี้ก็เป็นเท่าไหร่เลยวะ
ระวังตกนะไปดีๆ เดี๋ยวจะลืม
ช่วยด้วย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 
โอเค
เฮ้ยอะไรช่วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้เกมมันอย่าโลกดิโลกแล้วมึงจะตกเขาอะเดิมไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
Come on yeah
แป๊บ stamina หมด stamina หมด
get in the car
เออระวังไอ้เกม ระวัง
get in the car get in the car
stamina กูไม่ถึง 10% แล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่ต้ามีแอปเปิ้ล
อืม
กูขอได้ไหมอะกูหิวจะตายห่าอยู่แล้ว
พี่ลงไปข้างล่างพี่ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างเดี๋ยวผมยังเชื่อให้มาแล้ว
เย้
เย้
เฮ้ยใครแย่งกู
เอ้ยดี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 
ไม่ใช่กู
มันตัว ทำไมมันอยู่มันเตอร์เกาะเองวะ
stamina หมดเหรอมึงอยากกระโดดนะกระโดดเอ้ยเชี่ยกูหนาวกูหนาวไอ้เหี้ยหนาว
เฮ้ยมันแดกเต็มไม่ได้ไอ้เหี้ย
กระโดดแล้ว
เฮ้ยเออ
กระโดดแล้วคลิกซ้ายเกาะกำแพงพี่เกาะแพงได้เลยเกาะแพงเลยคลิกซ้ายเกาะแพง
โอ้ยหายหนาวละหายหนาวละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมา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 
อะไรไปเลย
อะไร
challenge ใครตอบถูกเอานี่ไปเลย
เฮ้ย
โอ้ย
คำถามมีอยู่ว่า
ไม่ได้พี่โอแล้วพี่อาศัย
เฮ้ยชนะแล้ว
ไอ้ห้องกูหนาว
เร็ว
เอ้
หนาว
ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นเล่นขึ้นเล่นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไปแล้วไปหนาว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 
เฮ้ยเดี๋ยว stamina กู
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เฮ้ย
หมด stamina กูหมด
อะไรเลย
stamina กูหมด
เข้าไปเข้าไปเข้า
stamina กูไม่ถึง 10% แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูหิว
กระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป
เอออย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมา ได้คำถามแล้วได้คำถามแล้ว
อะไร
ดึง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 
มีมะพร้าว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 
เฮ้ยข้างหน้ามีมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าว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 
มะพร้าว มะพร้าว
มะพร้าว
โอ้โหอยู่โคตรไกล
พระเจ้านะผม
อยู่โคตรไกลเลย
โหโคตรไกลเลยอะไปไงวะ
คำถามคือ
เฮ้ยไปเลยเอาไปเลยเอาไปเจพี่เจหลับพี่เจหลับไปแล้ว
ประเทศอะไรประเทศอะไรรวยที่สุด
พี่เจหลับไปแล้ว
เมกาเมกา
ผิด
จีน
จีน
ผิดคำตอบคือประเทศเยอรมนี
อะไร ทำไมฮะ
เจอมันนีเจอเงิน
เพราะเจอแล้วมันนี่
เออกูไม่เอาอะไรเปิ้ลเอาไป
เนี่ยมะพร้าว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 
ว้าว
โดนเพี้ยอะไร
นี่
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
อันนี้ขึ้นได้อันนี้ขึ้นได้อันนี้ขึ้น
ก็ไม่เห็นเพี้ยอะไร
กูขอแอปเปิ้ลหน่อยโอ้กูจะตายแล้ว
ได้ใจเย็นใจเย็น
โอ้ stamina กูไม่ถึง10ไอ้โอ้กูจะตายจริงๆ
เอ้ยลูกไปแล้ว
แอปเปิ้ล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 
เปิ้ลกดแตก
แอปเปิ้ล แดกแดกโอ้ย
ขึ้นมาเลย
โอ้ยหนาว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 
ไม่หนาวเอ้า
มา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 พี่เกมมาพี่เกมมาเลยพี่เกมมาเลยพี่เกมมา พี่เกมนิ่งไปแล้วพี่เกมนิ่งไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยติดข้าเหนื่อยติดข้าง่วงติดข้าง่วง
เดี๋ยวเราเข้าไปชุบ พี่ ไม่จริง
กูตาย
โอ้ ใจเย็นพวกพี่ใกล้ถึงแล้วนิดเดียว
กูกลายเป็นผีแล้ว
ทำไมกูไม่ได้เป็นผีอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
แม่มึงจะเห็นคนอื่นยกเว้นตัวเองไงเกม
เออไม่ใช่คนอื่นอยู่เป็นตัวเอง
เอาเหรอ อ๋อโอเค ไปปื้มสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้
เร็วพี่นิดเดียว
เฮ้ยสูงเอ้ยจะถึงสูงสุดแล้วปะ
อยู่ข้างบนมันมีแคมไฟอยู่
เร็ว
ไปเล
ข้างบน
ไป
ไ
ย
เลย
ป
ไปเร็ว
ถึงแล้วนิดเดียว
อย่ายอมแพ้นะ
นี่เก็บไฟโอ้ยมาจุดสูงสุดแล้ว
เริ่ม
ชุบเพื่อนก่อน recover statue scout
โอ้ยโอ้ยเชี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยเชี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ยกูกลับมามีชีวิต
หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลูกคนเป็นลูกคนเป็น
มัชเมลโล่
มีใครหิวบ้างมีใครหิวบ้างมีมะพร้าวมะพร้าวมีใครหิวบ้างมีมะพร้าว
มัชเมลโล่ มัชเมลโล่ มัชเมลโล
พอ่พอพอพี่พอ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 
ใครอยากมัชเมลโล่ไหมกู drop ให้ อุ้ยเอ้าจบแล้วเหรอ
Welcome พี่เพิ่งจบด่านแรกเพิ่งจบด่านแรกเพิ่งจบด่านแรกยังต้องไปต่อ
สุดโหด
ต้องไปต่อ
โอ้ยสัตว์แม่งกูเหนื่อยชิบหายยัดเค โอ้ย
อาการเป็นไงบ้าง
ก็จะเอาซีเรียสไป โอ้ย
เออไปต่อไปต่อไปต่อ
แล้วบนนี่อากาศเย็น
ไปต่อพี่จนไปต่อจนกว่าจะ
โอ้โห